เข้าใจ
มันต้นโซโล่กลางครับเพลงนี้อยู่ใน key A minor แต่เราจูนสายทุกสายมันเป็น E flat นะครับ drop นะครับ drop สายเป็น E flat ชุดแรกสาย 2 ช่องที่ 8 ครับตัน 2 ครั้ง หนึ่งเสียงคลายลงมาขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 7 สไลด์8 7 7 8 7สไลด์กระชากนะครับ 7 8 7กดรอบช่องที่ 5 อีกหนึ่งครั้ง 7 แล้วขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 7ต่อแล้วครับสาย 5 ช่องที่ 5 hammer on มา 7 สาย 4 ช่องที่ 5 hammer on มา 7จากนั้นเราสไลด์ ช่องที่ 8 สไลด์มา 9จากนั้นถอยมาช่องที่ 7 จะเป็นสไลด์กระชาก 7 8 7 5 7จากนั้นถอยมาช่องที่ 5 hammer on มา 7 แล้ว pull off กลับมาช่องที่ 5 สาย 5 ช่องที่ 7ลงมาสาย 4 ช่องที่ 5 7แล้วมาดันสาย 4 ช่องที่ 5 ดันลง ชุดต่อมาก็ hammer on สาย 4 ช่องที่ 5 ปกติ hammer on มา 7 สาย 3 ก็ 5 มา 7 ติดสาย 5 ติดสาย 3 ช่องที่ 5 นำก่อนก็ดีดอีกครั้ง hammer on มา 7ลงมาสาย 2 ช่องที่ 4 สไลด์มา 5 ที่มาสาย 3 ช่องที่ 7 สไลด์กระชาก 7 8 7 5 7นั้นถอยมาช่องที่ 5 ที่เป็น hammer on นะครับ 5 7 แล้ว pull off กลับมาช่องที่ 5 ขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 7 5ดันสาย 3 ช่องที่ 5คลายลงมา สาย 4 ช่องที่ 7ชุดต่อมาก็จะเป็นชุด octave ข้างใน สาย 3 ช่องที่ 14 pull off มาช่องที่ 12 สาย 4 ช่องที่ 14 ลงไปสาย 3 ช่องที่ 12 14 สไลด์ 15 มา 16จากนั้นถอย มา 14 15 14สไลด์กระชากครับ 12 14 และถอยมาช่องที่ 12 hammer on มา 14 pull off กลับมาช่องที่ 12 ครับ สาย4ช่องที่14ลงไปสาย3ช่องที่12 14มาดันสาย3ช่องที่12ลงมาสาย2ช่องที่15 pull off มาช่องที่13สาย3ช่องที่14ลงไปสาย2ช่องที่13จากนั้นนิ้วกลางใช้นิ้วกลางมาดันสาย2ช่องที่13คลายลงมาแล้วก็ขยับมาช่องที่15แล้วก็มาดันสาย2ช่องที่15ตรงนี้ รีบดันรีบมาดันช่องที่15พอคลายลงมาปุ๊บก็จะเป็น15สไลด์กระชาก15 16 15สไลด์กระชาก13 15แล้วถอยมาช่องที่13 13 hammer on 15 13สาย3ช่องที่14 12ลงมาสาย2ช่องที่13ดันอย่างเสียง คลายลงมาแล้วที่มาจบสาย3ช่องที่14ยากตรงนี้ฮะ